เห็ดผึ้งแต้จ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดผึ้งแต้หมู่หนึ่ง งาม
ดอกคือดำแท้
หายากเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง เห็นเป็นหมู่เป็นฮ่มอยู่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง ดอกแบบใหญ่เลยจ้ะ
มีลูกน้อย
จ้ะ จุ่ม
โอ้ย อยู่เป็นเงาเลยเนาะ
โอ้ย เป็นเงาเลยพี่น้อง เบิ่งความงามพี่น้อง
โอ้ย
นี่จ้ะพี่น้อง มาเบิ่งอีกแล้ว จะมันงามจ้ะ โอ้ย ชีวิตเห็ดสะออนเด้ พุ้นนะ สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนนะจ๊ะ ในวันที่ 3 เมษายน 65 จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าจ้ะ หลังจากพายุออกแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็มีแสงแดดแล้ว เฮาก็มาฮอดป่าสายๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮาก็พ้อเห็ดแล้วจ้ะ มาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่จ้ะพี่น้อง มาจ้า ไปลุ้นนำกันเลยจ้ะ จ้ะ ดอกแรกของคลิปพี่น้อง เขาเตะไว้ เห็ดบดดิน ไปจ้า ไปลุ้นทางพี้อีก พี่น้องเห็นนำบ่จ้ะ เห็ดบดดินดอกงามๆเลยจ้ะ
ไคกว่าดอกไม้เนาะ
มื้อนี้ถืกฝนยังสีงามจ้ะ
ไปเบิ่งกันต่อจ้า
พี่จ้ะ มาทางพี่ นี่จ้ะ
เหลืองแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้เหลืองถืกฝน นี่จ้ะ ดอกงามจ้ะ
ดอกนี้ดอกใหญ่เนาะ
ตัวขาเพิ่นพลอยเนาะ ถืกฝนน่ะจ้ะ จ้ะ ถืกฝนแต่เพิ่นก็แข็งอยู่จ้ะพี่น้อง มดแดง จ้ะ จ้ะพี่น้อง บดดินมื้อนี้เป็นสีเหลืองเลยเด้อจ้ะ สองดอก จ้ะ
เห็ดบดดินดอกงามๆจ้า ไปเบิ่งอีกจ้าพี่น้อง
พ้ออีกแล้วจ้า เห็ดบดดิน นี่จ้ะ สีเพิ่น อีก ยังอีกจ้ะ ยังอีก ส่วนสีเห็ดพี่น้องงาม เห็ดผึ้งแต้จ้ะพี่น้อง พ้อเห็ดผึ้งแต้หมู่หนึ่ง โอ้ย งาม
ดอกคือดำแท้
หายากเนาะ นี่จ้ะ
ใหญ่ๆเลยเนาะ
มาจ้ะ มาจ้ะ สิอีกจ้า นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง เห็นเป็นหมู่เป็นโฮมอยู่จ้ะพี่น้อง งามงาม เปิดไว้ก็ลืมเลยเนี่ย จ้ะ จ้ะ ตกเสือเนี่ย โอ้ย ที่ดอกกำลังพอดีพี่น้อง
เพิ่นหลีอยู่เนาะ
<laughs> พี่เจ้าก็ย่างผ่านไปได้จ้ะบางนี้ เก็บเห็ดอยู่ลูก
ดอกนี้จ้า ดอกแบบใหญ่เลยบัดนี้
พี่น้อง ดอกแบบใหญ่เลยจ้ะ
มีลูกน้อยเพิ่นนำเนาะ
เอาเสื้อเพิ่นไว้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นจ้ะ ให้โชคเลยเด้อจ้ะ เห็ดดอกงามมื้อนี้ ตาสะออนจ้ะ จุ่ม
โอ้ย อยู่เป็นเงาเลยเนาะ
โอ้ย เป็นเงาเลยพี่น้อง ตาสะออนหลาย เห็ดกำลังออกเลยจ้ะ พุ้น
ดอกเพิ่นดำ ถ้าแนมบ่ดีก็บ่เห็นเนาะ ย่างผ่านไปว่าหั้นยังบ่เห็นเลยจ้ะ
เขาเจ้าไปสามคนสี่คนยังบ่เห็น เห็ดโพดเห็ด
มาเบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้อง แฮงงามแฮงจ้ะ
ดอกนี้แฮงงามแฮงพี่น้อง เบิ่งความงามพี่น้อง โอ้ย สะออนหลายจ้ะมื้อนี้ จ้ะพี่น้องมาเบิ่งอีกแล้ว จะมันงามจ้ะ โอ้ย ชีวิตเห็ดสะออนเด้ พุ้นนะ โพดโพดโพดจ้ะ อุ้ย ดอกงามแฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่งบ่ดีบ่เห็นเพิ่นเด้จ้ะ ผึ้งแต้นะจ้ะเนาะ นี่พี่น้อง อยู่ในเหง้าไม้ ตัวนี้ไม้ทับเพิ่นว่านี่ เอาได้คือเก่าละจ้ะ
ขมอยู่บ่เห็ดผึ้งอันนี้
บ่แซ่บ บ่ขมเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย พี่น้อง จุ่มเห็ดขาวดินยังสิงามสิจ้ะ ผึ้งหวานดอกแรกของเฮาจ้ะพี่น้อง พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานยังมาดอกงามจ้ะ
ขาคือใหญ่แท้
โอ้ย งามแฮง เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง ไข่เขียว
โอ้
งามคือเก่า จ้ะ จ้ะ เห็ดเขาไข่ พี่น้อง เห็ดเขาไข่
เห็ดบดดินจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดไข่จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง
โอ้ พี่น้อง ดอกงามเลยจ้ะ อะไรบ่เนาะจ้ะ โอ้ เป็นเชื้อซะจ้ะพี่น้อง หวานจ้ะพี่น้อง
เป็นเหง้าเนาะ เพิ่นกำลังสิใหญ่
เรื่องเหง้านี่พี่น้อง เขาเหยียบไปเสียดาย ยังไงจ้ะ
โอ้โห
เขาบ่เห็น เอาบ่ได้จ้ะ เอาไปเชื่อ
ผึ้งแดงจ้าพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ
กินมัน
โอ้ย นี่จ้า ดอกนี้งามๆเลยจ้า เห็ดผึ้งแดงดอกงามๆเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเอาอีกจ้ะ เห็ดกอดอกงามๆจ้ะพี่น้อง
จ้า สิพาพี่พาน้องมาสรุปคลิปกันจ้ะ มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮามื้อนี้จ้ะ ยอดเห็ดของเฮาก็งามๆคือเก่าจ้า บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งตอนกะต่านำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคนหลาย ปิกอัพก็มาสี่ห้าคัน มอไซค์ก็หลายจ้ะ เฮาก็ฟลุกมาหมานเห็ดผึ้งแต้หมู่หนึ่งจ้ะ ใหญ่ๆ มีแต่ดอกงามพี่น้องนี่ เบิ่งดอกเพิ่น งามแฮงจ้ะ กับเห็ดผึ้งแต้ แล้วก็ได้เห็ดบดดินเนาะจ้ะ หลักๆของมื้อนี้ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดนำแน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของชีวิตเห็ดเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดออกเรื่อยๆแล้วจ้ะ มื้ออื่นน่าสิเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางจ้ะพี่น้อง น่าสิขึ้นภูทางบุณฑริกเนาะจ้ะเนาะ ทางนาจะรวย ได้ยินข่าวว่าเห็ดเริ่มออกแล้วจ้ะ จ้า นี่แหละยอดเห็ดงามๆของเฮา ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง สิได้เต็มตาอยู่จ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า